โต้งรถสวยสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถยนต์เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเป็นรถยนต์ Honda Jazz GK สีดำตัว V Auto ปี สองพันสิบห้า จดทะเบียน สองพันสิบหก กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท ค่างวดอยู่ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนะฮะใครสนใจรถยนต์คันนี้ติดต่อเข้ามาเลยครับตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม โต้งรถสวยยินดีให้บริการให้คำแนะนำฟรี เครื่องยนต์ Honda i-VTEC สี่ สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าครับ เครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างดีนะครับ ไม่ติดแก๊สไม่มีชนหนักครับ กระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าฮาโลเจนพร้อมกับไฟ Daytime Running Light หรือไฟกลางวันครับ นี่ฮะ มีสองดวงครับ สเกิร์ตแต่งรอบคันนะฮะ ล้อแม็ก Honda แท้นะครับ แม็กเดิมนะฮะ ยางเดิมนะครับ ฟิล์มกรองแสงรอบคันนะฮะ คิ้วกันสาดรอบคันพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังฮะ นี่ครับ แผงประตูสีดำนะฮะ เบาะกำมะหยี่สีดำครับจากโรงงานฮะ เลขไมล์นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลครับ เลขไมล์ใช้น้อยครับ แอร์แบ็กคู่นะครับ พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ ปุ่มสตาร์ทฮะ เกียร์ออโต้นะครับ ภายในสวยนะครับหอมนะฮะ นี่ครับแอร์แบ็กครับ เราติดฟิล์มให้ใหม่เลยครับ มีสครับเพจด้วยครับ นี่ฮะ สวยมากครับ สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ เป็นรถยนต์แบบแฮชแบ็กห้าประตูครับ ประตูท้ายเปิดได้ครับ ภายในสวยครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวใส่ยางอะไหล่ให้นะฮะซุ้มล้อปกติครับ ไม่มีติดแก๊สครับ ไม่มีชนหนักครับ ไม่มีน้ำท่วมครับ สนใจติดต่อเข้ามาเลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะ โต้งรถสวยยินดีให้บริการให้คำแนะนำฟรี สวัสดีครับ